รวบรวมข่าวสารหลายเหตุการณ์น่าสนใจใน News Connect
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ News Connect มา Connect คน Connect ข่าว กับดิฉันณภัสสิริอาชาวัฒนาค่ะ คุณผู้ฟังคะสำหรับวันนี้ News Connect มีข่าวสารสาระความรู้ด้านสิ่งแวดล้อมมาชวนคุณผู้ฟังพูดคุยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้อยากเชิญชวนคุณผู้ฟังให้รู้จัก BCG Model แนวคิดธุรกิจใหม่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกยุคใหม่ด้วยสิ่งแวดล้อมค่ะ ผ่านไปแล้วสำหรับเดือนแรกของปีนะคะ คุณผู้ฟังหลายท่านคงได้มีโอกาสเริ่มลงมือทำอะไรใหม่ๆ อย่างเช่นการคัดแยกขยะส่งไปจัดการอย่างถูกวิธี เพื่อสิ่งแวดล้อมและอนาคตที่ดีของลูกหลานในรุ่นต่อไป ดังที่สสอ.ได้แนะนำกันไปก่อนหน้านี้ไม่มากก็น้อยนะคะ ในช่วงเริ่มต้นเชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่คุ้นชิน แต่หากเราตั้งใจเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอย่างสม่ำเสมอ เชื่อว่าสิ่งแวดล้อมที่สดใสจะกลับคืนมาอยู่คู่กับพวกเราทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าพูดถึงการเริ่มต้นใหม่หลายท่านคงถือโอกาสในช่วงต้นปี มองหาความเป็นไปได้ในการทำธุรกิจใหม่ๆ หลังจากภาวะการชะงักงันของเศรษฐกิจอันเนื่องมาจากโรคระบาดโควิด -19 ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา และแนวทางการทำธุรกิจที่ผู้ประกอบการต้องการ และให้ความสนใจในยุคนี้คงไม่พ้นโมเดลเศรษฐกิจแบบ BCG เพราะเป็นแนวทางที่ผสมผสานระหว่างความก้าวหน้าด้านเศรษฐกิจ การรักษาสิ่งแวดล้อม และการตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคไปพร้อมๆกันค่ะ ดังนั้นวันนี้สสอ.จึงได้นำเรื่องราวเกี่ยวกับโมเดลเศรษฐกิจ BCG มาเล่าให้คุณผู้ฟังทุกคนได้ฟังกันค่ะ เรามาเริ่มที่การนิยามความหมายของ BCG กันค่ะ โดยอักษร BCG นั้นย่อมาจาก Bio Cycle Green Economy Model เป็นการผสมคำที่สื่อถึง 3 หลักสำคัญของแนวคิดนี้ ประกอบด้วยคำว่า Bio หมายถึงเศรษฐกิจชีวภาพ คือการผลิตวัตถุดิบชีวภาพที่หมุนเวียนได้ และเปลี่ยนวัตถุดิบหรือของเหลือจากวัตถุดิบเหล่านั้นเป็นสินค้าที่มีมูลค่าเพิ่ม ในขณะที่คำว่า Cycle หมายถึงเศรษฐกิจหมุนเวียน เป็นระบบเศรษฐกิจที่มุ่งลดของเสียและการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ตลอดจนวงจรชีวิตของผลิตภัณฑ์ ส่วนคำว่า Green ในที่นี้หมายถึงเศรษฐกิจสีเขียว เป็นระบบเศรษฐกิจที่มุ่งเน้นให้เกิดความกินดีอยู่ดีของมนุษย์ และความเท่าเทียมทางสังคมโดยลดผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมและทรัพยากร รวมทั้งระบบนิเวศ ทางนี้การนำระบบเศรษฐกิจทั้ง 3 แบบมาผสมผสานเชื่อมโยงกัน โดยอาศัยความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมเป็นตัวช่วยในการขับเคลื่อน จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศยังคงความสามารถด้านการแข่งขัน แต่ในขณะเดียวกันก็คงไว้ซึ่งความสมดุลและความยั่งยืนของการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตลอดจนดำรงไว้ซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดีของมนุษย์ด้วยค่ะสำหรับแนวคิด BCG ของไทยเริ่มต้นขึ้นในปี พ.ศ.
2564 เมื่อคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบให้โมเดลเศรษฐกิจ BCG เป็นวาระแห่งชาติ ระหว่างปี 2564 ถึงปี 2569 โดยมีเป้าหมายให้เป็นประเทศที่มีรายได้สูง ซึ่งรัฐบาลได้นำเสนอโมเดลเศรษฐกิจ BCG ของไทย สู่สายตาชาวโลกในการประชุมเอเปกที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเมื่อปลายปีที่ผ่านมา และได้รับเสียงตอบรับในทางที่ดี ในสัปดาห์หน้า News Connect และสสอ จะพาคุณผู้ฟังทุกคนไปเจาะลึกว่าโมเดลเศรษฐกิจ BCG แต่ละด้านของไทยนั้นมีอะไรบ้าง และเราทุกคนมีส่วนช่วยประเทศชาติได้อย่างไรบ้าง อย่าลืมติดตามรับฟังกันค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารสาระความรู้ด้านสิ่งแวดล้อมจากสสอ ในวันนี้นั่นเองค่ะสำหรับช่วงนี้หมดเวลาของ News Connect แล้วนะคะ คุณผู้ฟังสามารถกลับมาติดตามรายการได้ใหม่เป็นประจำแบบนี้สำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ
Connect คน Connect ข่าวกับ News Connect.